ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ ไม่ได้มาเล่าเรื่อง แนะนำกระบองเพชร ต้นไหนพันธุ์ไหนยังไงนะ แต่ก็ พอดีว่า วันอาทิตย์บ่ายๆวันนี้เป็นช่วงวันหยุดสงกรานต์ ที่ เราไปไหนกันไม่ได้ เนื่องจากภาวะวิกฤต นะครับ เกี่ยวกับ เรื่อง โควิด สิบเก้า นะครับ เราก็เลยมีเวลามาทำต้นไม้กันมากขึ้นนะครับอันนี้ก็อยู่ในโรงโรงเรือนเล็กๆของผมนะฮะ สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมา แยก ขนนกเหลืองนะครับ คือผมมีขนนกเหลืองอยู่ พอตหนึ่ง นะฮะ อันนี้คือขนนกเหลืองที่ผมเอาออกมาจากพอตแล้วนะฮะ ทิ้งไว้แล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะแยกใส่กระถางเล็กๆเล็กๆอันนี้เราเป็นขนนกเหลืองที่ทางผมเพาะเมล็ดเองนะครับ ทีนี้ก็มีเยอะอยู่ขนนกเหลืองเพราะว่าเพาะไว้เยอะอยู่ปีที่แล้วมีฝักเยอะ ปีนี้ไม่ติดฝักเลยแปลกดี ขนนกเหลืองส่วนใหญ่จะติดฝักได้เองนะครับ ปีนี้มีดอกแต่ไม่ติดฝัก ก็ปล่อยมัน ก็เรามีตัวอื่นทำกัน ปีนี้ก็มีเพิ่มขึ้นมาก็คือมีเฟเรีย เฟลดิสกา แล้วก็เฟเรียคาสตาเนียนะครับ ที่เราเพาะเมล็ดกัน แต่วันนี้ เราจะมาแยก คราวนี้ผมใช้กระถางในกระถางสองนิ้วไม่เต็มสองนิ้วดีก็ซื้อมาราคาประมาณใบละบาทกว่าๆนะครับ สั่งออนไลน์ก็หาได้ทั่วไป ลองก้นกระถางเนี่ยนะฮะ เห็นว่าข้างในเนี่ย ผมใช้ popper นะฮะเม็ดดินเผา ลองก้นกระถาง ข้อดีของเม็ด popper คือมันมันโปร่งแล้วก็ดินมันไม่ร่วง เข้าไปในรูแล้วก็น้ำหนักมันเบา เวลาผมใส่ถาดแล้วยกเนี่ยมันง่ายนะครับ ก็ใช้ดินที่ผมผสมเอง พอดีว่า ไม่ได้ตั้งใจว่าจะถ่าย ก็เลยไม่ได้ดินเนี่ยผสมไม่นานแล้ว ตอนนั้น ก็เลยไม่ได้มาผสมให้ดูว่าใช้ สูตรผสมดินเนี่ย เป็นอะไรบ้างนะครับ ก็อธิบายคร่าวๆแล้วกันนะฮะ ก็ ดินที่ร่อนเนี่ยผมก็ใช้ดินถุง นะครับ แล้วก็ใบก้ามปู ใบก้ามปูซื้อเป็นกระสอบมาเลย แล้วก็เอามาหมักตากแดดไว้ แล้วก็ป่นๆขยำขยำ กับดินดินร่อนก็มีดินก้ามปู กับดินขุยไผ่ ร่อนผสมกัน สัดส่วนก็พอๆกันนะครับหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง ให้เป็นสัดส่วนของดินก่อน เป็นดินที่เป็นเป็นกลางก่อนนะครับ แล้วก็ร่อนละเอียดเนี่ยได้สัดส่วนดินมาหนึ่งส่วนปุ๊บ ผมใช้แกลบเผาหรือแกลบดำแกลบดำนะ อีกหนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็ทราย ครึ่งส่วน หลังจากนั้นก็ มีหินภูเขาไฟเบอร์หนึ่ง เจ้าเบอร์เล็กสุดเนี่ยเพอร์ไลท์นะผมใช้แค่นี้เองแต่ที่สำคัญคือ ผมมีสองส่วนที่เป็นพิเศษ ซึ่ง ทั่วๆไปเนี่ย อาจจะไม่ได้ใช้กันผมบอกสูตรให้ไว้เผื่อใครอยากสนใจไปลองทำกันดูนะไม่ห่วง นี่ผมมีเจ้าตัวนี้ครับ ส่วนผสมพิเศษผม เปลือกไข่ครับ ผมเอามาตากแดดทิ้งไว้เป็นเดือนๆเลยแล้วมันก็จะกรอบขยำแล้วก็บดผมก็เก็บไว้ มันช่วยให้ดินโปร่งนะ คือจริงๆผม ผมก็คิดว่าแค่ว่าลดต้นทุนนั่นแหละ เพื่อให้ดินมันจับตัวกันน้อยลงโดยไม่ต้องไปซื้อเพอร์ไลท์ที่ราคามันสูงผมก็ใช้เปลือกไข่แต่มันจะมีผลดีด้านอื่นหรือเปล่า ไม่แน่ใจแต่ถ้ามีก็ดี ซึ่งผมก็เพิ่งลองได้สักเดือนสองเดือนนะครับยังไม่นานเดี๋ยวก็ดูต้นไม้ที่ปลูกไว้ก่อน ว่ามันจะเป็นยังไง ช่วงนี้ผมลองไม่ใช้ ปุ๋ยเม็ดละลายช้า แต่ผมใช้วิธีเอา ปุ๋ยคอกนะครับผสมเข้าไปในดินด้วยปุ๋ยคอกก็คือขี้วัวเราซื้อปุ๋ยขี้วัวเนี่ยที่เป็นขี้วัวล้วนเนี่ยเป็นขี้วัวแห้งๆมาแล้วผมเอามาตำกับครกกับกับสากนี่แหละ นะครับตำจนมันเป็นป่นเป็นผงละเอียดละเอียดนะครับก็ใส่ตัวนี้เข้าไปอีกส่วนหนึ่งถามว่าสัดส่วนเท่าไหร่สมมติดินเป็นหนึ่งส่วนนะครับเมื่อกี้ที่บอกแกลบหนึ่งส่วน นะครับ ทรายหยาบครึ่งส่วน แล้วก็หินภูเขาไฟครึ่งส่วนเพอร์ไลท์ครึ่งส่วนเจ้าพวกนี้ใส่แค่เศษหนึ่งส่วนสี่ส่วน นะครับทั้งปุ๋ยคอกและทั้ง เปลือกไข่นะครับก็ใส่แค่ quarter เดียวนะครับ แล้วก็ผสมลงมาจนได้เป็นดินตัวนี้ นะครับก็ เดี๋ยวผมก็ ลอง ตอนนี้ผมก็ใส่ดินก่อนดีกว่า ให้ได้ตามกระถางเยอะๆก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยแยกตอนนี้ ก็ใส่ดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับในกระถางแบบนี้เราก็จะเริ่ม แยก ต้นทีละต้นนะฮะ แต่ว่ายังไงเราก็ ผมมีของที่คงจะต้องใส่ อยู่นะครับต่อให้ไม่ใส่ปุ๋ยเม็ดละลายน้ำคือผมใส่สองอย่าง ก็คือสตาร์เกิลจีนะครับเพื่อกันมด กันแมลงกันเพลี้ย แล้วก็ก่อนที่จะใส่เนี่ยผมจะลองก้นหลุมผมจะขุดเป็นหลุมแล้วก็ลองก้นหลุมด้วย อันนี้เป็นไตโคเดอร์มานะครับแบบผงนะครับ เพื่อป้องกันเชื้อราตอนใส่ไตโคเดอร์มาผมก็จะ ทำหลุมแน่ มีเด็กเสิร์ฟมาเสิร์ฟน้ำด้วยดี คือจุลินทรีย์ประเภทไตรโคเดอร์มาเนี่ย ที่ขายตามท้องตลาดมันมีอยู่สองอย่างนะครับคือมีชนิดน้ำกับชนิดผง โดยส่วนตัวแล้วผมเลือกใช้ชนิดชนิดผงเพราะว่าชนิดน้ำเนี่ยมันเก็บรักษายากกว่า มันต้องเก็บไว้ในตู้เย็นห้ามโดนแสงอาทิตย์ผงก็ห้ามโดนแสงอาทิตย์เหมือนกัน นะครับ คือจุลินทรีย์ชนิดนี้มันแพ้แสงกับแพ้ความร้อน นะครับ นะครับ มาใช้ผมใช้แค่ปลายปลายช้อนเนี่ยครับช้อนเล็กๆแค่นี้ นะครับ นี่นะครับก็จะเห็นได้ว่าผมเก็บ แกะจากห่อมาก็เก็บในขวดที่เป็นขวดสีชาเพราะไม่ให้มันโดนแสงอาทิตย์นะครับหลังจากเราหยอดไปครบทุกหลุมแล้วก็ เขี่ยปิดหลุมซะให้มันอยู่ใต้ดินนะครับ นะครับแล้วก็เอา พอตพอเราแกะจากพอตมาแล้วเราก็ผมเรียกว่าเตรียมระเบิดพอตแล้วนะครับ เราจะระเบิดต้นกล้าพวกนี้ออกแล้วแล้วก็เลือกต้นที่แข็งแรงเราจะเห็นได้ว่า ต้นเล็กๆเนี่ยรากเขารวมๆกันเนี่ยดูนะฮะ พันทั่วไปหมดเลย นะครับดินยังอยู่ได้เป็นก้อนนะครับคือเลี้ยงสภาพนี้ยังได้พูดง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราแกะออกมา สำหรับอายุพอตนี้เนี่ย ก็ประมาณหนึ่งปีนะครับ คือวิธีและก็เทคนิคของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะ ก็ของผมนี่ก็เป็นแค่แนวทางอย่าคิดว่ามันถูกไปหมดหรือว่า มันจะต้องเป็นไปตามนี้หรือว่า ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะครับว่าใครถนัดอย่างไรพื้นที่เป็นยังไงนะครับแล้วก็การประยุกต์การทดลอง หาสิ่งที่ดีที่สุดกับสภาพแวดล้อมที่ตัวเองเป็นอยู่ แล้วในพอร์ตเองเนี่ยมันก็จะมีทั้งที่ เล็กหรือว่าใหญ่ขึ้นอยู่กับความการดิ้นรนต่อสู้ในการเจริญเติบโต นะครับ ผู้ชนะก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย สำหรับผู้ที่ อ่อนแอก็จะแพ้ไป นะครับอย่างต้นนี้นะครับ นี่กลายเป็นหนอนด้นเลยเราก็ต้องยอมรับว่า เขาพ่ายแพ้แล้วไปต่อไม่ไหว นะครับ ครับแล้วก็รากฝอยเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับ ใช้มือผมจะใช้มือลูบให้ปลายรากค่อยๆลูบเบาๆนะครับ ค่อยๆลูบเบาๆลงนะครับ เพื่อให้ รากเนี่ย สะอาดแล้วก็มันอยากหลุดก็หลุดไปเป็นการ เหมือนกับที่เขาแต่แต่งรากอะครับผมก็จะรากส่วนที่แห้งส่วนที่มันไม่แข็งแรงก็จะหลุดตามที่ผมลูดลักษณะเนี้ยหลุดไปนะครับ แล้วก็จะได้รากที่แข็งแรงแล้วก็ พร้อมที่จะ ขยายรากเมื่อลงไปในพอตใหม่ของเขานะครับ ก็ผมก็จะมีเจ้าตัวนี้ช่วยนะครับ เป็นแปรงขนแข็งๆนี่เป็นแปรงสำหรับช่างทาสีอะไรครับ อ่า เสร็จแล้วครับพอใส่ไปปุ๊บ เดี๋ยวผมจะทำให้ให้ดูเนี่ยต้นหนึ่งนะครับตามขั้นตอนจริงๆแล้วผมจะใส่ให้ครบหมดก่อนแล้วผมก็ค่อยใส่สตาร์เคิลจีนะครับผมก็ใส่แค่เล็กน้อยปลายช้อนนะครับ รอบๆ เพราะดินเนี่ยเวลาผมใส่ไว้ผมจะหย่อนไว้นิดหน่อย เพื่อพอใส่เข้าไปแล้วก็ผมก็ค่อยเติมดินเข้าไปนะครับ อ่านี่ครับก็จะได้แล้ว เราแบ่งแยกพอตออกมาพร้อมส่ง วางหินตกแต่งแล้วก็ เก็บได้คราวนี้ก็ภารกิจผมก็หมดกอนี่แหละครับ แล้วก็อื่นๆอีกเล็กน้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ มาเที่ยวชมสวนกับพวกเราที Triple M กัน เล็กน้อยนะครับก็ขอบคุณมากครับแล้วก็วันหลัง จะได้แนะนำแคคตัสต้นอื่นๆต่อๆไป รวมถึงความคืบหน้าของโรงเรือนของพวกเราครับขอบคุณครับสวัสดีครับ